ของของฉันนำสับเปลี่ยนกัน ฉันคืนให้เธอ นี่ของของเธอที่ทำตกไว้ ฉันนี้เก็บได้นำมาให้เธอแล้วทีนี้จะแปลภาษาไทยให้ฟัง เนี่ยของของเธอแปลว่า นั่นอะของของเธอแปลว่า
เอาทำไมต้องแปลด้วย
ต้องแปลด้วย
ภาษาไทยต้องแปลด้วยเหรอ
อืม
ภาษาไทยอ่านเสร็จแล้วต้องแปลอ่า
นี่ของของเธอ มันก็แปลว่า นี่ของของเธอ
อ่า
นั่นของของฉัน ก็คือ นี่ ก็คือ นี่ของของฉัน
อ้าวเหรอ
อืม
คุณครูให้แปลด้วยเหรอ
อืมนำศัพท์เปลี่ยนกันก็คือ
อ๋อ
เปลี่ยนกันไม่ได้ ฉันคืนให้เธอไปว่า ถูกต้องแล้ว ถูกต้องแล้ว
หืม
นี่ของของเธอแปลว่านี่ของของเธอ
อ๋อ
ที่ทำตกไว้แปลว่า ที่เธอทำตกไว้ แปลว่าเธอทำตุ๊กตาปลาหมึกตกลงไว้
เหรอ
ตกไว้
อ๋อ
ฉันนี่เก็บได้แปลว่าฉันเก็บปลาหมึกมาให้เธอ
อ๋อต้องแปลด้วย